สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับวันนี้นะครับน้องมดแดงนะครับมาในรายการเม้าท์มันสนั่นเมืองครับทาง Facebook มดแดงออนทีวีนะครับโอ้ยตอนนี้นะครับรายการของน้องมดแดงเนี่ยนะครับตั้งแต่อับเปหินางพี่ป้อมออกไปเนี่ยนะครับโอ้ยรู้สึกเรตติ้งพุ่งกระฉูดครับเพราะอาทิตย์ที่แล้วครับไปด่าเอกยุทธ์อัญชันบุตรครับจะอะไรนะครับบังอาจไปด่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเหนือนะครับว่าเป็นกะหรี่นี่เอกยุทธ์เขาเป็นกะหรี่นะเขาก็ไม่ได้ดักหัวโคตรพ่อโคตรแม่มึงเขาขายตัวเขาก็ขายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขามึงจะไปเสือกเรื่องอะไรชาวบ้านชาวช่องเขายังดีกว่ามึงอ่ะฮะเป็นโจรเนี่ยโกงเงินชาวบ้านชาวช่องเขาไปตั้งเยอะตั้งแยะไปสารแนอยู่ประเทศอังกฤษนะขับเฟอร์รารี่ไปขับเฟอร์รารี่มานะโอ้ยคงมีความสุขมากนะกับเงินที่เขาสาบแช่งอันนั้นน่ะนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้นะครับ เรานะครับกลับมาพบกันในรายการเม้าท์มันสนั่นเมืองเนี่ยนะครับวันนี้นะครับอีพวกสลิ่มครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสลิ่มเนี่ยนะเขาก็ได้มีคนเขาให้ความหมายไว้ว่าอะไรนะสลิ่มเนี่ยเขาให้ความหมายไว้ว่าอะไรนะเป็นพวกอะไรนะเป็นพวก โง่ปัญญาอ่อน
ดัดจริตทางการเมือง
ดัดจริตทางการเมืองจนแล้วเสือกสะเออนะแหมตัวเองรายได้แค่เดือนละแสนบางคนนะเป็นหมอฟันนะบอกว่าจะซื้อรถเบนซ์ให้พ่อขับให้แม่ขับนี่นะมึงรายได้มึงเดือนละสองแสนนะเบนซ์นะ C Class นะกูก็ไปดูมาแล้วนะราคาก็ประมาณสามล้านบาทกูไม่เคยขับหรอกเบนซ์ C Class กูขับ S Class S สามร้อยบ้านกูก็มีคันละแปดล้านนะจะบอกให้นี่มึงขับมึงมึงซื้อเบนซ์นะมึงก็ต้องผ่อนนะเบนซ์ขัดผ่อนเดือนเดือนหนึ่งประมาณก็สามหมื่นสี่หมื่นเพราะเราไม่ก็ไม่เคยรู้นะว่าผ่อนต้องผ่อนราคาเท่าไหร่เพราะว่ามีแต่ซื้อเงินสดนะไม่เคยซื้อเงินผ่อนนะเบนซ์เนี่ยนะผ่อนเดือนละสามหมื่นนะบวกค่าประกงประกันแล้วนะเดือนหนึ่งนะอย่างน้อยนะมึงต้องมีกับรถเนี่ยนะเดือนหนึ่งมึงต้องมีห้าหมื่นหกหมื่นแล้วมึงจะพอใช้เหรอแล้วที่พวกมึงจะต้องไปอุ้ยอวดร่ำอวดรวยกันเนี่ยนะโอ้ยพวกสลิ่มเนี่ยนะก็ชัวโง่นะครับว่าแม่พี่น้องประชาชนใครเขา forward mail มานะครับ เอามาอ่านสิ เดี๋ยววันนี้นะครับจะต้องให้คำนิยามครับคนนี่คนเป็นปัญญาชนเนี่ยนะเวลาเขาจะด่าคนนะเขาต้องมีคำนิยามนะคำนิยามของคำว่าสลิ่มนอนะสลิ่มนอนี่คือคำนามครับท่านผู้ชมครับสลิ่มนอคือบุคคลที่หลงคิดว่าตัวเองมีสติปัญญาคุณสมบัติความเชื่อหรือค่านิยมเหนือกว่าผู้อื่นทว่าแท้จริงกลับไม่มีความคิด เป็นของตัวเองไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนไม่สามารถใช้ตรรกะหรือแสดงเหตุผลตามหลักวิทยาศาสตร์ได้นะครับจึงมักอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีความเชื่อที่ผิดอยู่เสมอทั้งยังปากว่าตาขยิบมีอคติมีความดัดจริตสูงนะครับเกลียดนักการเมืองและไม่ชอบประชาธิปไตยแบบมีผู้แทนที่มาจากบุคคลที่อ้างว่า มีที่มาจากบุคคลที่ว่าอ้างว่าเกลียดเสื้อแดงแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองเหลืองบุคคลเหล่านี้รวมตัวกันมักสวมเสื้อหลากสีสันและดูเหมือนของหวานประเภทหนึ่งเรียกว่าสลิ่มนะครับก็คือบุคคลนะครับที่มันโกหกตอแหลแม้กระทั่งตัวของมันเองครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับวันนี้นะครับน้องมดแดงนะครับก็เลยทนไม่ได้ครับมันมันมาดูถูกเหยียดหยามนะว่าคนเสื้อแดงเนี่ยนะมีแต่คนยากคนจนเป็นคนไม่มีการศึกษานี่นะวันนี้นะ import มาเลยจาก United States of America นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอเชิญพบกับคุณแจ็คครับ มนี่มันนั่งใกล้ๆหน่อยน้องมดแดงไม่กัดหรอกนะจะบอกให้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่เขินเหรอหน้าแดงเชียร์
ดีฮะ ครับผม <laughs> ไม่ได้เขินเลยมากมายนะ ก็เป็นคลิปแรกที่คุณเต้ได้มาเชิญออกรายการนะเป็นคลิปแรกที่ผมมาที่นี่นะครับผม
อ่ะฮะ อ่ะครับผม
จะบอกคุณนะพวกคุณสลิ่มทั้งหลายนะฮะ ผมจบมาจากเอ่อ Sound Engineering Record ที่ชิคาโกนะครับผมนะ
แปลว่าอะไรเดี๋ยวเกิดพวกสลิ่มหน้าโง่ทั้งหลายแหล่นะมันจะ
ฮะ
Sound Engineering Record of อะไรนะ of Chicago ใช่ไหมครับ Sound เนี่ยนะแปลว่าอะไร
ครับผม Sound คือด้านเสียงฮะ
เสียง Engineering คืออะไร
คือวิศวกรรมครับ
วิศวกรรมนะครับ
ครับผมคือรู้แล้วก็คือวิศวกรรมด้านเสียง
ใช่นี่พวกสลิ่มหน้าโง่มึงแปลออกไหม
ฮะ
Sound Engineering Record of Chicago ใช่ไหมครับคือคือมาจากเมืองชิคาโกนะครับซึ่งเป็นเมืองที่แบบโรแมนติกมากครับอยู่ริมทะเลสาบมิชิแกนใช่ไหมครับนี่รู้หรือเปล่าว่าชิคาโกอยู่ตรงไหนไอ้พวกสลิ่มฮะมึงหลับตาชี้ถูกหรือเปล่าว่าทะเลสาบมิชิแกนอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะฮะว่าชิคาโกนี่คือเป็นเป็น
อ่ะ
state แต่ไม่ใช่นะครับ
เป็นเมือง
เป็นเมืองครับอยู่ในรัฐอิลลินอยส์นะฮะ
มันโง่พวกสลิ่มนะมันโง่มันเคยรู้เรื่องที่ไหน
มีคนว่ามีคนถามเรื่องนี้ผมเหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
นิวนิวยอร์กเนี่ยนะครับคือรัฐนิวเป็นเมืองหลวงของรัฐนิวยอร์กใช่ไหมครับลอสแอนเจลิสอยู่รัฐอะไรครับ
ใช่ครับ รัฐแคลิฟอร์เนีย
แล้วเมืองอะไรเป็นเมืองหลวงของรัฐแคลิฟอร์เนีย
คือเมืองหลวงมันจะค่อยๆกระจายตัวไป
ค่อยๆกระจายตัวไปนะครับนี่พวกสลิ่มหน้าโง่ที่มึงดูถูกเหยียดหยามว่าคนเสื้อแดงเนี่ยนะเป็นคนไม่มีการศึกษาเนี่ยกูก็จบรัฐ
ใช่ครับผม
รัฐศาสตร์และรัฐ รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะนี่นี่คนนี้เขาก็จบวิศวะนะครับวิศวะด้านเสียงนี่ได้ข่าวว่าวิศวะด้านเสียงอยู่เมืองนอกนี่ทำงานรายได้ดีมากเลยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ ใช่ ก็ครับผมบางทีก็มีอย่างเคสที่เราเรียนเช่นว่า study ก็คือสามปีนะฮะ
สามปีใช่ไหมครับ
ครับผม ทุกอย่างนะครับที่ Sound Engineering Record เรียนก็คล้ายๆกับวิศวกรรมนะทั่วๆไปแต่ว่าจะหนักไปทางด้าน
อ๋อ
การบันทึกเสียง record
การบันทึกเสียง
ใช่ครับผมการบันทึกเสียง record แล้วก็ให้ตารางอื่นการบันทึก sound แผ่นซีดีพวกนี้ฮะออกมาแล้วก็อาจจะมีรับ job รับงานคอนเสิร์ตข้างนอกนะฮะ
รับงานคอนเสิร์ตได้ข่าวว่าเคยไปทำงานคอนเสิร์ตของดาราดังๆระดับฮอลลีวูดเลยไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับผมใช่
ชื่ออะไรบ้างไหนลองลองยกตัวอย่าง
ก็จะมีดาราที่เป็นนักร้องฮะที่เป็นวงครับอย่างเช่นวงที่ผมไปทำอะไรที่ผมภูมิใจสุดและเป็นเป็นวงที่ผมชอบมากที่สุด
ครับ คือวงอะไรครับ
อ่า Limp Bizkit ฮะคล้ายๆไหมครับแต่งตัวหมวกอะไรนะสไตล์คล้ายๆกันเลย
อ๋อเพอว่าน้องมดแดงไฮ
ฮะ
อินเตอร์ไม่ถึงไม่รู้จักครับแต่ว่าก็คือว่าการศิลปะเนี่ยมันเป็นความชอบแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
โอเค ใช่ครับผม
นะครับอย่างบางคนชอบ heavy rock ใช่ไหมครับอย่างบางคนชอบแจ๊สอ่าชอบป๊อปชอบบลูชอบมันดนตรีมันมีหลายประเภทครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ใช่ ชอบป๊อป เอแล้วพี่เต้แล้วพวกสลิ่มไม่ชอบแนวไหนอะ
ฮะสลิ่มเหรอมันชอบแนวเหี้ยๆของมันนะนะชอบแนวเกาหลีนี่
อ๋อฮะ เออ
ตั้งแต่พี่คุณคุณแจ็คครับตั้งแต่ผมไปต่างประเทศมาเนี่ยนะครับประเทศเกาหลีนะครับเป็นประเทศเดียวแล้วครับที่ผมไปแล้วผมไม่อยากกลับไปอีกเลยครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะว่ามันเหมือนเมืองจีนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ เพราะอะไรฮะ แล้วเราไปข้างอะไรกันหนาคือ
ก็พวกสลิ่มมันโง่
คือคุณไปเสพสื่อมากไปแล้วคุณคิดว่าหน้าตาอย่างผู้ชายนิยายต้องอย่างเกาหลีทุกอย่างต้อง perfect ต้องมีความรักอย่างเกาหลีคุณบ้าหรือเปล่าครับ
ไม่นี่แล้วจริงๆนะผมพูดไปจริงๆนะที่สลิ่มไอ้ที่เกาหลีเนี่ยนะผู้ชายนะเขาไม่มีตัดผมทรงเกาหลีหรอกฮะ
นะฮะ ใช่ครับ
อีพวกบ้านเมืองไทยอีพวกกรุงเทพเนี่ยบ้านนอกไปตัดผมทรงเกาหลีผู้ชายที่ผู้ชายที่ประเทศเกาหลีเขาตัดผมทรงอย่างนี้ครับคือทรงเขาเพราะว่าเขาเป็นทหารกันทั้งประเทศ
อ่าได้ข่าวว่ามีประเทศประเทศที่ศัลยกรรมด้วยใช่ไหมอันดับหนึ่ง
ใช่ครับมันไม่ไม่มันไม่ใช่มันมันโง่ครับอีพวกสลิ่มเนี่ยมันโง่มันบินไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีครับแต่ว่าคนต่างชาติเนี่ยนะครับบินมามาศัลยกรรมที่โรงพยาบาลยันฮีครับว่าแม่พี่น้องพวกมันนะโง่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 
อ่าและเอเชีย อ่า ใช่ใช่ใช่ ผมเคยคุยกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะในในใน Facebook เขาบอกว่าคุยไปคุยมาเนี่ยมีประโยชน์ที่ ที่ผมฟังแล้วคือแบบโหนี่คุณคิดอะไรของคุณ
เขาคิดอะไรครับ
คือ เขาบอกว่า นี่นะอยากจะตามหารักแท้ที่แดนเกาหลีเอาโหนี่คุณดูหนังมากไปหรือเปล่าครับเนี่ยฮะรักแท้มันไม่มีในโลกนะครับอยู่ที่ไหนก็มีรักแท้ได้
ถ้ามันจะมีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เหมือนกับที่น้องมดแดงเนี่ยนะครับรักนะพ่อทักษิณกับแม่ยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นรักแท้ครับไม่มีการบังคับด้วยนะครับพ่อทักษิณกับแม่ยิ่งลักษณ์ไม่เคยมาบังคับให้ประชาชนต้องรักเลยนะครับเพราะว่ารักเนี่ยมันต้องมาจากหัวใจใช่ไหมไม่ใช่มาจากการบังคับครับว่า
อ่าโอเค อ่า ใช่ ถูก
นี่เลยพวกสลิ่มอ่ะมันชอบดูถูกเหยียดหยามว่าคนเนี่ยคนเหนือเนี่ยวันนี้นะก็มีอาทิตย์ที่แล้วนะก็มีเอกยุทธ์อัญชันบุตร
อ๋อไอเอกยุทธ์นะฮะ
วันนี้วันนี้อีกนะก็มีอีนางวันนี้อีนางหมอเนี่ยมันก็มีอีนางหมอคนหนึ่งนะไม่อยากจะจำชื่อมันหรอกเพราะว่าขอโทษนะเธอเกิดมาน่ะฉันไม่เคยได้ยินชื่อเธอมาก่อนเลยอ่ะได้ข่าวว่าไปอยู่บ้านบีบีอะไรก็ไม่รู้ว่าเกิดมาฉันไม่เคยได้ยินชื่อเธอมาก่อนเป็นดาราที่โลกลืมอ่ะมันมาด่านะว่าคนเหนืออีเอกยุทธ์มันก็ด่าว่าผู้หญิงเหนือนั้นนะขี้เกียจนะชอบทำงานสบายๆไร้ปัญญานะอีอีอีคนนี้แล้วก็มาด่ามาด่าคนเหนือคนอีสานนะเราก็เป็นผมก็เป็นคนอีสานนะนี่ก็เป็นคนเหนือคนเหนือนะครับคนจังหวัดเชียงรายใช่ไหมครับเขาก็มาด่าว่าคนเหนือเนี่ยนะขาดไอโอดีนนี่ลองลองลองพูดกับพวกที่
อืม ผมคนเหนือนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าสวัสดีนะครับพี่น้องชาวเหนือทุกคนนะฮะ
พูดภาษาเหนือสิ
ได้เลยฮะจะด่าคุณภาษาเหนือนะบ่าเอกยุทธ์นะฮะบ่าจาดง่าวนะฮะคิงบอกฮู้ว่าคนเหนือเป็นจะใดเลยคิงมาวิเคราะห์นี่มันมันก็บ่ถูกนะฮะ คนเหนือบ้านเฮานะครับเขาก็พยายามฟังฟังไว้เนอะนะฮะบานี่ปะมันตี้ไหนบ่ต้องให้มันเข้าตี้นะฮะบ่จะเป็นเชียงใหม่เชียงรายน่านแปร่ อ่าพี่น้องเจ้าเหนือบ้านเฮานะฮะ การที่มันมาดูถูกอ่าไปยิงบ้านเฮาเนี่ยผมฮับมาได้ครับผมจะต้องบอกผมฮับมาได้แต่แต่นะฮะ พี่น้องชาวเหนือครับขอฝากคลิปนี้นะครับถ้าดีนะครับเสียงผมอู้แล้วปะมันที่ไหนมาต้องให้มันเข้านะครับ
ด่ามันเข้าไปเลยละครับ
อ่าผมบ่ฮื้อมันเข้าเนาะถึงมันจะขอโทษผมก็บ่ฮื้ออภัยนะฮะ มันมันยากเกินไปฮะ
อ่าและและและอย่างที่อย่างคุณดังนั้นหมอนั่นน่ะที่มาด่าว่าคนเหนือคนอีสานเนี่ยขาดไอโอดีนโง่
โอเค
แล้วให้คนเขาจูงจมูกได้เนี่ยคุณคุณแจ็คคิดว่ายังไงครับ
อืม เอ๊ะ แอล ดี ตัวนี้มันเข้าไปถึงทั่วแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อใช่ไหมตอนนี้มันไม่มีขาดไอโอดีนแล้วนะเธอนะนี่เกลือเขาก็ผสมไอโอดีนน้ำปลาเขาก็ผสมเธอไปอยู่โลกไหนมาหรอที่เขาบอกว่าคนเหนือคนอีสานขาดไอโอดีนน่ะมันไม่ใช่สมัยเมื่อร้อยปีที่แล้วที่คนเหนือกินแต่ถั่วถั่วเขาเรียกว่าถั่วเน่าใช่ไหมนี่เธอก็แหละโง่ไปอยู่หลุมไหนมายะมีการศึกษาซะเปล่านะเรียนตั้งทันตแพทย์นะแต่เธอยังไม่รู้เลยว่าโลกวิวัฒนาการไปถึงไหนใช่ไหมคุณแจ็ค
อ่า ใช่ครับ ใช่ที่คนคอพอกใช่ไหม ใช่ฮะ ใช่ครับ
อืมแล้วมันอะไรอีกนะอ้าวผมจะพูดอะไรผมเลยลืมเลยเนี่ย
ทันตแพทย์นี่คือเรียนคล้ายๆกับแพทย์หกปีแต่แต่ความรู้คุณเป็นแค่ทันตแพทย์คุณแค่ตรวจฟันคุณแค่ตรวจอะไร
อ่า คือทุกคนอาชีพทุกคนเนี่ยนะคุณแจ็คมันก็มี
ใช่
มีค่าเท่ากันน่ะอย่างที่อเมริกาคุณแจ็ค
ก็ถูก ครับผม
ผมขอถามหน่อยเขาเขาเขามีการแบ่งแยกด้วย
ว่า
ชนชาติไหม
ไม่มีครับ
ภูมิภาค
ไม่มีครับ
ระดับการศึกษา
ไม่มีครับ
ใช่ไหมอย่างคุณแจ็คเนี่ยคุณแจ็คทำงานคุณแจ็คทำงานด้วยตอนเรียนหนังสือก็ทำงานไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
แล้วเขาจะต้องมาวัดเลยว่าเนี่ยจะต้องมีวุฒินี้นะถึงจะไปทำงานได้
คือการทำงานของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะแบ่งงานเป็นแรงงานขั้นต่ำอันนี้ที่ที่ผมไปทำล่าสุดตอนที่อยู่อเมริกาก็ได้แปดเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
วันหนึ่งทำสักกี่ชั่วโมงครับ
วันหนึ่งก็รับจ็อบบางที่ก็ห้าชั่วโมงอีกที่ก็ไปประมาณห้าชั่วโมงวันนึงก็สิบชั่วโมงก็น่าจะโอเคแล้ว
แล้วรายได้เบ็ดเสร็จเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตีราคารวมๆเมื่อก่อนก็เกือบสามแสนนะฮะ
เกือบสามแสนใช่ไหมครับก็คือประมาณตอนนั้นบาทอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ บาทที่ประมาณอ่าสามสิบกว่าถึงสี่สิบ
สามสิบก็ประมาณประมาณ เจ็ดแปดพัน เหรียญซึ่งถือว่าเกินระดับ
ใช่
average นะครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าคนทำงานที่ต่างประเทศที่อเมริกาเนี่ย average จะประมาณที่ประมาณปีละ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น เหรียญ
ใช่ครับ
นี่แสดงว่าคุณเกิน คือเกินระดับชนชั้นกลางอ่ะ
ใช่ครับ
คือเป็นเรียกว่าถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาเขาเรียกว่า B บวก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับว่าใช่ไหมครับ
คืออเมริกานี่คือไม่มีชนชั้นสูงมีชนชั้นกลางทั้งหมดส่วนมากนะครับที่คุณเห็นว่าทุกอย่างเป็นเช่นพวกอ่าคนผิวสีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่คุณคิดว่าแบ่งแยกกันนะครับมันหมดสมัยไปแล้วฮะ
มันหมดสมัยไปแล้วมีแต่พวกโบราณค่ำคืนนี่แหละนะ
นะฮะ นั่นแหละ
ก็คือผมบอกว่าคุณเป็นหมอคุณก็มีหน้าที่รักษา
ถูก
คุณเป็นดอแมนคุณก็มีหน้าที่เปิดประตูใช่ไหมครับทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองคุณเป็นหมอฟันก็ไม่ได้ว่าคุณดีกว่า
ใช่ ที่นู่น
สาว
ที่นู่นไม่ได้นะพี่
อ๋อ
คือหมายถึงว่าท่านผู้ชมฮะถ้าที่นู่นใครดูถูกกันนะครับเขาฟ้องว่าชิบหายนะครับ
คือเมืองไทยก็ต้องเริ่มเพราะว่าไอ้คนพวกนี้ไอ้ชนไอ้คนที่มันยกไอ้พวกสลิ่มพวกเนี้ยที่มันเป็นประเภทแบบอะไรนะ
ถูกครับ
อะไรนะคือเป็นปมด้อยในตัวเองอ่ะเพราะว่ากระจอกอ่ะไปที่ไหนนะก็กระจอกคืออยากที่จะเข้าไปในสังคมชั้นสูงเนี่ยคือแล้วก็สังคมชั้นสูงก็อุปโลกนะครับว่ามีชนชนชั้นกลาง
อ่าฮะ ใช่ครับ อืม
ใช่ไหมครับคือสังคมชั้นสูงเนี่ยอีพวก ที่วันๆนึงไม่ต้องทำมาหากินอะไรนะก็มากดหัวพวกไอ้ชนชั้นกลาง
ใช่
โดยอุปโลกว่าเป็นชนชั้นกลางเพื่อที่จะให้ชนชั้นกลางไม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกกดขี่อยู่
เอาผมถามพี่เต้หน่อยชนชั้นสูงบ้านเราเขาวัดกันด้วยอะไรอะเงินทองเหรอฮะความรู้
วัด เงิน ไม่รู้อย่างผมเนี่ยไม่รู้ว่าผมเป็นชั้นสูงหรือเปล่านะบ้านผมก็อยู่ชั้นแปดนะคอนโดบ้านผมบ้านผมอยู่ชั้นแปดนะสูงที่สุดในคอนโดนะครับแล้วก็การศึกการศึกษาผมก็ปริญญาโทอ่ะสูงมันก็สูงพอสมควร
ฮะ ใช่ ครับผม อ่า
เงินทรัพย์สินผมก็มีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้าน ประมาณก็ไม่รู้ว่า มัน
ยังไง
มันยังไงอ่ะมันพอหรือไม่พอสำหรับผมมันถามว่าสิ่งที่ผมมีอยู่ไหมผมถามว่าผมมีพอเพราะว่าผมไม่จำเป็นจะต้องไปใส่บางคนนะจะต้องไปใส่กระเป๋าหลุยส์วิตตองนะเพื่อ
อืม เออเก็บเงินซื้อใช่ไหม
เออเก็บเงินซื้อนี่ลูกน้องที่ร้านผมเองเลยนะไม่ต้องคนอื่นเลยนะ
โอ้ <laughs> ฮะ
เนี่ยลูกน้องผมเงินเดือนก็ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น เพราะว่าเป็นเซลล์ก็มีบวกค่าคอมมิชชั่นก็ประมาณ
ใช่ครับ
สี่หมื่น นะครับ เก็บเงินนะครับเดือนละ สามพัน บาทประมาณปีหนึ่งอ่ะเพื่อไปซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองแต่ดูเจ้านายครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ
นี่กระเป๋าใบละเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะใบนี้
นะครับกระเป๋าเพื่อนเพื่อนผมขายอยู่ที่มาบุญครองใบละเจ็ดร้อยห้าสิบครับแต่เป็นราคาทุนครับเจ็ดสิบห้าบาทครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเห็นไหมกระเป๋าขาดแล้วขาดอีกครับพ่อแม่แต่ว่าดูข้างในครับนี่นะครับ
อืม
อ่าอ่านเลยนะ บัตรเป็นแพลตินัมหรือเปล่า
แพลตินัมนะครับผมใช่ฮะ
นะครับเป็นแพลตินัมนะครับของการบินไทยชื่อผมเลยนะครับ
ของการบินไทย นพพรงามเชียงใต้
นพพรนามเชียงใต้เลยนะครับนี่นะครับชื่อผมนะครับวงเงินห้าแสนครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับไม่รู้มันจะให้ทำไมนะห้าแสนไม่เคยใช้ถึงสักทีไม่โง่นะครับ
บางคนนี่นะพวกสลิ่มเนี่ยคือ รายได้เนี่ยไม่ค่อยมันก็มากพอสำหรับเขา
มันก็มากพอสมบางคนเนี่ย
แต่คุณไม่รู้จักพอไงใช่ไหมฮะ
อ่าคุณคุณคือคุณอยากจะได้แบบเพราะคุณอยากจะต้องไปใส่ต้องมีกระเป๋าหรือเนี่ยอ่ะพูดจริงๆนะผมก็เนี่ยในทั้งตัวเนี่ยผมก็ยี่ห้อนะครับนี่
อืม
อ่านาฬิกายี่ห้ออะไรอ่านเห็นไหมครับ
โอเคครับผมเห็นแล้วฮะแต่อ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะสายตามสั้นขออภัย
แท็กฮอยเออร์ครับเห็นไหม
อ๋อโอเคโอเค
รุ่นเนี้ยรุ่น Limited Edition ครับ เท่าไหร่แล้วนะสิบสี่นาทีแล้วเดี๋ยวพบกันเทปหน้าครับเดี๋ยวสลิ่มนะครับ
เดี๋ยวมาเจอกัน
เดี๋ยวมาเจอกันครับเดี๋ยวอีกเทปหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ